สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ยายบอกว่า มาเอาผักไปกินเนี่ยเพิ่นนะ ก็เลยสิมาเอาผักกะหล่ำปลีไปกินกับเนื้อย่างมื้อแลง นี่ก็เป็นสวนหน้าบ้านยาย เดีย เอาผักนะเด้อ ยายบอก โอเค อ่ะ มาถ่ายให้นาย สิเก็บผักให้ซุเบิ่ง
โอ้ย หยิบให้เขามึง
อย่าบัง นี่ก็เป็นกะต่าแหละมี
นี่ถ่ายคนเบิ่งนำนี่ นี่เบิ่งเสียเสียนี่
อ่ะ เขาเบิ่งผักก่อน เขาเบิ่งอันนี้ เอาเบิ่งหัวนี่ แต่ว่าเหยียบผักอันนี้ ดูสิ สวย ข้อยบ่เคยปลูก เบิ่งพุ้นน่ะ เต็มบักหลายคือ ย่างเข้าไปเบิ่ง ดูสิ เออ หัวนี่พ่อเอาแล้ว หัวนี่หัวบักนี้เลย ดูสิ ดูใส่มือข้าสิ แล้วกัน อันนั้นบ่ทันได้ซ้ำ เอาท่านพ่อเอา ท่านพ่อเอา ก็สิมีหัวนี่ แทนหัวนั้น เอาแต่หัวนี้
ต้องเหยียบ
มา เอาอันนี้ล่ะ วิธีเราจะเอา จะจังไดวะ อือฮึ
ดึงออกมาเลย
ดึงบ่คือดอก ก็ วู้ กะหล่ำปลี ปลอดสารพิษ กะหล่ำปลีสวยๆ ใหญ่กว่าหน้าข้อยอีก ใส่ตะกร้าไว้
นี่ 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 เห็นไหม
พอแล้ว อันเดียวก็กินบ่เบิดแล้ว แล้วก็เฮาสิเอาอันนี้ไปนำ กินกับหมู
มันคืออะไร
ผักกาด ตระกูลผักกาด
มะเขือ
สวยมากเลยดูสิ เป็นตาแซ่บขนาดเลย ของฟรีมีในโลก อ๋อ สวยปะ อันนี้ก็ใบใหญ่อยู่เด้
ใหญ่เติบ
โคตรกรอบอ่ะ เฮ้ย โคตรกรอบเลย กรอบคักเบิ่ง โอ้
สวยงาม
ไม่มีไผกินแต่ปลูกไว้บ่กินไทเฮียน ข่อยกินก็ได้ตัว <laughs> คล้ายๆ พวกสลัดเนาะ อันนี้คือไม่ขมเลย กินกับหมูพอดี อ๋อ มันก็จะเป็นของเรา อือฮึ ใหญ่ พอปะ กะหล่ำปีก็ว่าหลายแล้ว แลงก็สิมีเมนูมาม่าอันนั้นแม่หวายซื้อมาแม่ แล้วว่าแซ่บหลาย เอาผู้ใดมานั่น
นี่วะ
เอา
จริ
ผู้ใดมา
ง
ไปน้ำสมองสุแกอย่าไปเหยียบผักยายเด้อ
ๆ
โอ้ย
มากับพวกมา
นี่ก็มาช้อปปิ้ง
ช้อปปิ้งผัก
เออ
จริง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 
เออ นี่แหละช้อปปิ้งผัก
อืม
เด้
มามา
ไปเฮา ส่ำนี้ล่ะมันพอได้ส่ำนี้ก็พอแล้ว ก่อนจากกันไปก็สิมาแนะนำว่าผักสวนยายข่อยมีหยังแหน่ ก็สิมีอุ้ยบักพริกก็มีว่ะ พริกเป็นหน่วยแล้วของข่อยท่านเป็นหน่วยอยู่อันนี้ก็ผักชีลาว มะเขือ ข่า ตะไคร้ อันนั้นก็มะเขือ อุ้ย ขึ้นช่ายก็มีแต่หนูใหญ่จนว่าเฒ่าไปแล้ว แล้วก็ผักกาดหิน ใบพลู
ยังคือผักกาด
อุ้ยผักอันนั้นก็หลายเด้อ กาดหินกันนะผักกาดหินน่ะจะบอกว่าเลย อันนี้ก็อุ้ยผักซี่
จ้า มากุ้งกลาง
ผักซี่กำลังไง
แม่ลูกน้องจะว่าอีกตัวละ
แล้วกันที่ข่อยเก็บไปเดี๋ยวว่าหันแล้วก็ผักคะน้า
ลูกน้องคือง่ายละ
ปังกุ้งแยงเงียวแยงเงียวแยงเงียว
ฉันหน่อยด้วย
<laughs> หนีนะมานี่เตะดักนะ ต้นบักยมหน่อยก็มีแล้วก็นำเสนอเลยอันนี้ ต้นหอมโคตรสูง
ไปไปกุ้งกลางไปไปไป
เพียงขาตัวข่อยคิดเบิ่ง แล้วก็อันนี้ล่ะ signature กะหล่ำปี กะหล่ำปีมีทั้งหมด1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 10หัว11หัวหายไปแล้วหัวหนึ่งเอาข่อยคือประเด็ดคือเพิ่นมาข่อยคือเฮ็ดแนวนี้ ข่อยคือตัดแนวนี้อ่ะ
ไม่เลย
ไอ้คือตัดแนวนี้
ตัดหนัง
เบิ่งเพิ่นตัด พุ่นน่ะพี่น้องเบิ่ง เบิ่งเพิ่นตัด เห็นแต่ขวน <laughs> สามมัน
ไม่ของเราแบบนั้น
แล้วก็หวยของยายไหมแล้วก็อีหยังก็สะระแหน่ สะระแหน่แอน อันเขาเรียกอะ
เนาะ ใบเตย
ใบเตยกับบักฮู แอนผักอีตู
แอนบักพริก
<laughs> ก็สิมีตอนนี้แหละพี่น้องเออ
บักพริกหอม
ดูดี แบบบ้านๆสวยงาม
แล้วก็ดอกผสมอุ้ยแป้งดอกนี่โคตรงาม
นี่ ดอกผสมคือหยัง
จ้ะ
อุ้ยอันนี้หยังอ่ะ
นี่
ดอกอ๋อดอกหอม ดอกหอมของมูนี่มูนี่มันเป็นหอมมีดอกแบบนี้ดอก ไปเข้าไปติดแต่นี้ไว้ก่อน Go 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 เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ
พี่แป้งคือบ่อยากใจละเอียดตีนข่อย
บายบาย